รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่าแค่
ธนาคารออมสินเติบโตยั่งยืนตอบแทนคืนสู่สังคม
พ่อ
ไงลูก
คือพ่อพากันทายกันจักเทียเนี่ยฮะ
ก็รอลูกอยู่เนี่ย
เป็นหยังสัดสวยเพศง่ายคือว่าพากันทายจักเทีย
ค่อยๆค่ะค่อยๆรอพระเอก รอพระเอกอยู่ครับคุณ
นี่ลูกในทุนนะเอ๊ะทำไมจะพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอฮะมันกี่โมงแล้วกองถ่ายไม่ถ่ายกันสักที
จะได้สั่งลูกกินน้ำจะลูกจะได้สั่ง
โ
อ้ย ไอ้มากไอ้สกปรกไอ้หน้าหนัง ขอบขาแพะ
โอ้โห
นี่ แกไปเอาผ้ามาสิผ้าในกระเป๋าฉันมาเช็ดเร็วๆ
โอ้ยได้ค่ะ
ให้เขาหน่อยเร็ว
ๆอีเสียน
รอแป๊บนึงนะคะ
เกลียดอะไร
ฮะ นี่อะไรอะคะ
โอ้หลักฐานไงล่ะหลักฐานที่ฉันถ่ายคลิปแกแล้วก็หลักฐานที่ฉันเนี่ยเอาน้ำกรดไปราดนางแพมมี่แล้วก็
เฮ้ย
ฉันพูดเร็วไปเนี่ยอุ้ยแต่แล้วฉันพูดเร็วไปอะ
อะไร
และแล้วแกก็เปิดเผยท่าแท้มาว่าแกเป็นคนทำแกเป็นคนแกล้งฉันใส่ร้ายฉัน แล้วแกก็เอาน้ำกรดราดหน้านางแพมมี่
เฮ้ยเอาคือไม่เปล่านะฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ
ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคุณจะทำได้เนี่ยคุณเลวมากเลยนะ
นี่คุณช้อนทองคะอีฉันไม่ได้ทำจริงนะคะเมื่อกี้ที่ฉันพูดอ่ะมันคือบทในละครที่เราจะเล่นไงคะแต่นะเธอที่หากว่าเธอไม่ยอมแล้วก็ฉันจะเอาคลิปทั้งหมดที่ฉันถ่ายเก็บไว้เอามาเปิดโปงแถวนี้รู้กันนี่คือกฎ
เดี๋ยวนะ นี่กำลังซ้อมบทอยู่เหรอ
ซ้อมบทอยู่ค่ะ
โอ้โหคุณเล่นนี่ inner ออกมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าซ้อมตรงนี้มันไม่ถนัดละคนมันเยอะ
เอ้าแล้วไปซ้อมที่ไหนล่ะคะ
ไปซ้อมต่อในคุกดีกว่า ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องไปรถส่วนตัว
เอ้าไปยังไงคะ
มีรถมารับ เชิญครับ นายดาบ
ตามเลยค่ะ
ทุกคนใจเย็นก่อนนะคะอีฉัน
ขอเชิญคุณไปโรงพักกับผมครับ
ไปได้แล้ว
ไม่เชื่อหรอกค่ะ
เอาเงินไปใช้ในห้องขัง
ใจดีมาก
เอาไปเขาใจดี
อย่าให้ฉันต้องลำบากเลยค่ะ
เขาให้ก็เอาไปเถอะติดตัวไว้
ฉันอยากเอาไปอ่ะ
เอาไป
ทำไมอะคะ
กูเมื่อยเอาไป
อย่าขัดใจ
ตังไปตังไปตังไป เอาไปใช้
เสีย ขยันใส่เหล็กนะเนี่ย ว่างงานมากไง
มึงมีอะไรกับไอ้นี่หรือเปล่า ออกกำลังเอาไป
ดัมเบลดัมเบล
ออกไป
ไม่มึงเอาไป ใครเขาจะมาแข็งแรงเหมือนมึงล่ะพี่
ฉันไม่ไป
ฮะ
โรเบิร์ต
ไม่ไปได้ไง
โรเบิร์ต
สั่งเสียได้เลย
ไปเลยโรเบิร์ตช่วยฉันด้วย
จะช่วยทำไมแกกับฉันนั้นมันคนละชั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โหย้อนสอน
เธอย้อนสอนฉันเหรอ
ไม่อยากปีนเกลียวเว้ย
ไม่ง้อเธอก็ได้
ไปซะ ไปเรามาคนละชั้นกันลาก่อนที่รักจ๋า
ปอเช่
ลาก่อนที่รักจ๋า
คุณตำรวจครับปล่อยนี่เอาไอ้นี่ไปเถอะ
ไปเฮ้ย วันนี้ทำความผิดครับ
หลักฐานแล้วหลักฐานไม่ด้วยนะ
เอาละไปจะไปไหนไปหมดกันหมดไปเลยไปออกไปเลยไปไป เร็วไปเลย
ทำฉันเสียหาย เขาจะมาปรับฉันเป็นร้อยๆล้านเพราะมึงคนเดียวสร้างเรื่องดีนัก เอามันออกไป
เฮ้ยตายเลยเหรอ
ลากมันออกไปคุณตำรวจ
ลากไปลากไป
หมดเลยหมด
เอาเสีย
แล้วทีเนี้ยแล้วหนังผมจะทำยังไงฮะผมจะเอานางเอกที่ไหนมา ฮะใครก็ได้บอกผมทีตอนเนี้ยนะ ผมอยากทุกคนไปคัดนางเอกหานางเอกมา เอาล่ะ
อะไรครับเสีย
เข้าใจไหมหนังผมต้องฉายปีนี้เข้าใจไหม
อยากจะให้หล่นไป
โอ้โหอะไรเนี่ย ไปหานางเอกมาไปหานางเอกมา
รับรองครับหนังเสียต้องจบแน่นอนฮะ เชื่อผมเถอะครับ
โกรธเอาเงินไปใช้
ขอด้วยค่ะ
ไป
ด้วยค่ะ
เออ
ลาละค่ะ
จะรีบไปไหนแล้วครับเพิ่งมา
คุณแมทธิวค่ะ
ครับ
คือคุณแมทธิวนัดมาที่ร้านนี้นัดมาเพื่ออะไรเหรอคะ ในวาระดิถีอะไรเหรอคะ
โอ้ยทำอย่างนี้เขินจังต้องพูดยังไงนะพอดีผมมา คุณครับ นี่ครับ
อะไรอะคะ
ผิดด้านครับนี่ครับ คือว่า จะพูดยังไงดีจะพูดยังไงดี คือว่าผมจะแสดงความยินดีกับคุณปานวาดนะครับที่คุณปานวาดได้กลับมาเป็นนางเอกหนังอีกครั้ง
ก็สังคมก็รู้แล้วนี่คะว่านางสะพรึงมันกลั่นแกล้งดิฉันนะคะเอ๊ะแต่ว่าที่คุณนัดฉันมาวันนี้ อย่าบอกนะคะว่า จะมาจีบฉัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาดักขนาดนี้ ก็คือว่าถ้าตอนนี้นะครับ
โทษนะคะ
อะไรครับ
เหม็นรักแร้มากเลย
อ๋อ พอดีผมเป็นคนใจบุญนะครับ
ทำไมอะคะ
ชอบปล่อยเต่าครับ คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณปานวาดเนี่ยยังไม่มีใคร ก็ช่วยพิจารณาแมทธิวไว้สักคนนะ บอกได้เลยนะครับว่าแมทธิวเนี่ยรวยมากอะไรครับ
เหนื่อยไหมคะ
โอ้เหนื่อยที่ไปวิ่งในใจคุณเหรอครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าแมทธิวเนี่ยรวยมากนะครับมีบ้าน7หลังรถ10คันหนี้สินอีก1,000 ล้าน
โอ้ไม่เอาหนี้สินได้ปะคะ
ได้ครับ
แล้วนางแพมมี่ล่ะคะ
โอ้ยแสลงหูจังเลยคำนี้นะครับ นางแพมมี่นะครับผมก็ให้ไปที่ชอบที่ชอบที่ชอบเพราะว่าเราสองคนได้เลิกกันแล้วนะครับเราเข้ากันไม่ได้เข้าทีไรหลุดทุกที ผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมโสดมาก
จริงเหรอคะ
จริงๆครับ
ดอกไม้สวยจังเลยนะคะ
สเต็กที่สั่งได้แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้
ค่ะ
นางแพมมี่ <laughs> แกคงตกอับเลยนะก็เลยมาเป็นแบบเด็กเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย
นี่พูดผิดพูดใหม่ได้นะคะ อาชีพที่สุจริตทุกอาชีพล้วนมีคุณค่าในตัวของมันค่ะ
โอ้ยน่าสงสารจังเลยมาทำงานแบบนี้เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยวพี่แมทธิวเนี่ยจะโอนทิปไปให้สัก1,000พอไหมจ๊ะ
เก็บเงินของคุณไว้เถอะค่ะ ฉันไม่อยากได้แม้แต่สลึงเดียว
โอ้โห ฉันกล้าพูดที่เมื่อก่อนเนี่ยให้ใช้วันละแสนทำไมไม่เคยปฏิเสธเลยล่ะ
ก็นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนั้นฉันยังแยกไม่ออกว่าอันไหนกรวดอันไหนเพชร
ว้ายว้ายนี่เขาด่าคุณนะคะเนี่ย
ไม่สนใจหรอกครับเพราะว่าคุณปอนว่าเป็นที่หนึ่ง
คุณนะคะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวนะคะ
ว้ายว้ายว้ายตายแล้วนางพิมมี่นี่แกแกล้งฉันทำไมเนี่ยฮะดูสิน้ำหกแล้วทำไปหมดเลยฉันจะเปียกไหมเนี่ย
โอ้ย
นี่ฉันไม่ได้ทำ แกนั่นแหละทำ ฉันเห็นกับตาเลย
หุบปากนี่แกทำอยู่เนี่ยแกทำอยู่เนี่ยคุณเมธีเขาก็เห็นนะใช่ไหมคะ
ใช่แพมมี่เธอทำน้ำหกฉันเห็นกับตา เช็ดสิ
เช็ดเดี๋ยวนี้เช็ดเลยไม่งั้นเดี๋ยวฉันลื่นถ้าหากว่าไม่เช็ดฉันจะบอกเจ้าของร้านให้ไล่แกออก
จริงด้วยถ้าเกิดเธอไม่เช็ดเดี๋ยวฉันจะฟ้องเจ้าของร้านเพราะเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเพื่อนกับฉัน
เช็ดสิ
เช็ดเลย
ฉันบอกให้เช็ดไง เอ้ย เป็นพนักงานยากขนาดนี้เลยอ่ะ
อย่านะครับ
คุณชอนทอง
คุณแพมมี่
คุณชอนทอง
คุณแพมมี่
คุณชอนทอง
คุณแพมมี่
โอ๊ย น่ารำคาญนี่จะเรียกกันอีกนานไหมอ่ะ
ผมดีใจที่ผมไม่เจอคุณแพมมี่นี่ครับ
ทำไมถึงดีใจล่ะคะ
ก็ ผมคิดถึงคุณ ผมเป็นห่วงคุณ ผมไปหาคุณที่โรงพยาบาลก็ไม่เจอ
ไม่เจอแพมมี่
ไม่เจอหมอครับ
เอ๊ะ ยังมีเวลามาเล่นมุกอีกเหรอเนี่ย
อดเล่นไม่ได้
ว่าแต่ทำไมถึง คิดถึงคนที่หน้าตาขี้เหร่อย่างฉันล่ะคะ
ใช่ขี้เหร่ขนาดนี้จะไปสนใจทำไมอะคะ
ก็ผมไม่ได้มองคนอื่นจากภายนอกเหมือนใครบางคนนี่ครับ
เขาว่าคุณหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไร แมทธิว don't care
งั้นขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณครับ
อุ้ยคุณจะไปรักเขาทำไมคะคนแบบนี้ไม่น่ารักไม่น่าคบหาหรอกค่ะ
โอ้ยป้านี่ฉันขี้เหร่ขนาดนี้ยังจะอิจฉาฉันเหรอเนี่ยโอ้ฉันไม่ได้
อีนางแพมเพิร์ส
แพมมี่
ปากดีนะ กลัวน้ำ
คุณฝันว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้าเหรอครับ
ตบเลยนี่ แหมทำปิดหน้าปิดตา <laughs> วันนี้ฉันจะกระชากหน้ากากแกแล้วตบ มาดิ แกไม่ได้ขี้เหร่นี่
เฮ้ยไม่ได้ขี้เหร่ เฮ้ย แพมมี่
คุณแพมมี่นี่ คุณหมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าแผลเป็นบนหน้าของแพมมี่มันรักษาหายได้ไงคะแพมมี่ก็แค่อยากจะลองใจคนดู
เฮ้ยเดี๋ยวนะแพมมี่ครับแพมมี่กำลังพูดอะไรเนี่ยตอนนี้แมทธิวอะสับสนหมดแล้วมาดูซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะ
หุบปากไปเลยเตี้ย ดำ ต่ำแกไม่มีสิทธิ์มาเรียกชื่อฉันตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าใครเป็นใครใครจริงใจกับฉันใครคนใครผี
โอ้ยน้องแพมมี่สิ่งที่พี่ทำไปอะพี่แค่ลองใจอะน้องแพมมี่
นี่คุณแมทธิว
อะไร
ปานว่าเหรอคะ
โอ้โห หุบปากไปเลยอีป้าเอาเวลาไปเลี้ยงลูกเขาไป
ไอ้แมทธิว
กลับมา
ตาย
สวัสดีครับสวัสดีแขกและผู้มีเกิบด้วย สวัสดีแขกผู้มีเกียรตินะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเลี้ยงปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องหอพักชักกระเดว นะครับทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับก็เป็นยังไงฮะคุณแมทธิวเป็นไงบ้างฮะโอ้โหส่องใหญ่เลย
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็วันนี้นะครับในงานเลี้ยงปิดกล้อง แมทธิวก็มีเพลงหนึ่งนะครับที่จะร้องเพื่อเป็นการขอโทษน้องพิมมี่ครับ เพลงที่จะร้อง ชื่อเพลงว่าเคยเลว จะร้องให้กับพิมมี่บ้าง
นี่ถามจริง เนี่ย
ก็เป็นอะไรครับเนี่ยไหลยกตลอดตกบันไดมาเหรอครับ
ไม่ได้ตกบันไดครับตอนสมัยหนุ่มๆโดนแฟนทิ้งครับ
อ๋อ แฟนทิ้งสภาพไม่น่าเป็นแบบนี้นะครับ
ทิ้งลงมาจากชั้น4ครับ
อุ้ย
ครับผม
น่าจะตาย
ครับผมขออนุญาตร้องเพลงนี้กับน้องแพมมี่นะครับ
คนเคยเลวคนนี้ขอสัญญา จากนี้ไม่ทำให้เธอร้องไห้ ขอโอกาสสุดท้ายให้กับฉัน คนเคยเลวคนนี้
ที่รักเธอ รู้แล้วว่าเธอคือคนสำคัญ ขาดเธอแล้วชีวิตฉันคงอยู่ไม่ได้
เฮ้ย เอามานี่มึงสิมาลองหยังอยู่นี่นะเนี่ยฮะบอกปอบ ไปโยพุ่นมึงไปโยพุ่นเลยไปโยพุ่นไป
ไม่เปิดโอกาสให้ผมได้งอก
สวัสดีครับผมขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสุขุสุคน ในฐานะที่ผมเป็นพระเอกของเรื่องนี้
ครับ
ผมอยากสิมอบกลอนลำเพาะๆให้กับน้องแพมมี่
โอ้ยเพราะมากเลยลูก
ยัง ว่าท่านร้องอยู่เลยพ่อ
จัดหนักไปเลยลูก
เอาจวด
อันนั้นหมองานเหรอครับเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อลูกนายทุน เต็มที่เลยครับเต็มที่เลย ผมหมุนมาลูกข่างครับ
สวยสวยหมุนแรงๆลูกหมุนดีๆหมุนแรงๆ
ถึงว่าเป็นพระเอกได้
หมุนหมุนหมุน หมุนเลย
เขาไม่เวียนหัวละ
ไปแล้วอ่ะ
เสีย
อะไร
คุณหนามเตยครับ
ฮะ
ไม่ตามไปดูลูกหน่อยเลยครับนี่เมาขนาดนี้ข้ามถนนแล้วก็รถชนตายแล้ว
อ๋อไม่ต้องไปตามหรอก
เขาไปทำอะไรอ่ะ
ลูกผมไปเติม
ฮะ ไปเติม เติมยังไงยังไม่เห็นมา
เดี๋ยวก็มา
มาแล้วมาแล้วอ้าว
ออกมาแล้ว
เขาขวดมาทำไมลูก เขาขวดมาทำไมเขาขวดมาทำไม
มีโยนใหม่เลย
ขอเดิมมาพี่ขอเดิม
นอนก่อนไหมลูก
อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่ อ้าวฮัน
เติมมาเยอะใช่ไหมลูก
ตั้งเสียงไม่ได้
ฮะ
ตั้งเสียงใหม่ลูก
ตั้งเสียงไหมบ่
เออ
อาอาอา อา
โอเค ศักดิ์สยาม
อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่
แล้วไม้ไม่ใช้แล้วลูก เอาไม้เข้าไปที่ปากด้วยลูก
ตั้งดีป่ะ
เยอะเติมเยอะ
ตั้งเสียงด้วยตั้งเสียงด้วย ตั้งเสียงด้วย
เอาใหม่
อ้าวฮันนี่ฟังเสียงยาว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 วันละเสียงสองไรอันสแดงอะไรมันไรเดียวไรเดียวก็ต้องไปไรเต้ย
เฉลิมพลมาละคำ
ตอนนั้นส่งเลยลงเลยเต้ย โอ้ยเปลี่ยนคีย์แล้วบ่เปลี่ยนคีย์แล้วบ่ เปลี่ยนคีย์แล้วบ่
รุ่งฟ้ากุราชัย
พระเจ้าเวนาสลอนพระเจ้าเวนาสลอนละให้อ่อนซ้อนนี่ไหวเป็น ผู้ใดที่เป็นอยาก
ไหมไทยไหมไทย
ได้ที่ เป็นหน้าเบื่อได้วันเขาเดินลงเธอ
ปล่อยฝ้ายปล่อยฝ้าย
จ้าที่น้องเจอที่น้องอยากไปจากของเนื้อทองจากคนเป็นจากของเนื้อทองสักคน
ดาวบ้านดอน
ไปที่บน
เดี๋ยวนะครับ เสียครับ เสียครับ
มีอะไรครับคุณชาคิด
พาลูกไปนอนเถอะครับ นะเขาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นี่ไง พ่อก็บอกแล้วว่าเติมเฉยๆไม่ต้องยกขวดออกมา
นั่นไงขานไกลค้างหมดแล้วเดี๋ยวคนอื่นเขาจะได้ร้องต่อ
เอาไหมเขา
เหมือนวิ่งไปชนรถดูดซ่วม เสียพาลูกไปนั่งเลยครับ
นี่กี่ครั้งแล้ววันนั้นก็ไปโรงพยาบาลไปตรวจเลือดทีแล้ว
เอาไปตรวจเลือดแล้วไง
ไปตรวจแล้วบอกว่ามีเลือดในแอลกอฮอล์น้อย
เอาเหรอ
ในตัวแอลกอฮอล์มากกว่าเลือดอีก
เอาเชิญพิธีกรครับ
ใช่ครับมาฟังเพลงช้าอีกสักเพลง
มาทำไม
สนุกกันพอหรือยัง
ไอ้สะเพิง
ออกไปไกลไปหน้าไหน
ระวังนะลูก
ไป
ลูกออกมาระวัง
ใจเย็น
เป็นเพราะแกทำให้ฉันต้องติดคุก นางแพมเพิร์ส
นางแพมมี่
แพมมี่
จะบ้าเหรอฉันไม่ได้ทำนะนู่นยายป้าบานวาดนู่นเป็นคนทำ
ใครจะเป็นคนทำมาสนใจหรอก แต่ฉันอยากจะฆ่าแก แกอย่าอยู่กระบี่
เฮ้ย
อย่าอยู่เลย
แกอย่าอยู่เลย
อย่าทำนะอย่าทำเลย
ทำไม อ๋อนี่แกรักกันมากแล้วเหรอ แกรักกันมาก แกตายแทนมันไหม
ได้สิ เอาฉันไปแทน
เฮ้ย ช้อนทองพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูกหนูจะชีวิตหนูไปแลกอย่างนั้นได้ยังไงไม่ได้นะพ่อไม่ยอม
โอ้รักลูกขนาดนี้หรือแกจะตายแทนลูกแก
ได้เอาชีวิตฉันไปเอาชีวิตฉันไป
ไม่ได้
พี่นกวนิดา
แกอย่าทำอะไรคุณชาเขียวนะ
ชาคิด ชาคิดอย่ารีบพูดสิ
จะทำอะไรคุณชาคิดไม่ได้
ทำไม
เพราะว่าฉันกับคุณชาคิด เคยได้เสียกันแล้ว
แต่ดี
จริงเหรอ
ข้ามสปีชีส์ได้เหรอเนี่ย
เฮ้ย
เขาเป็นคนเหมือนเราด้วย
อ๋อ
ห้ามฉันทำไม
นี่ฆ่าก็ฆ่าไปเลยรออะไรอ่ะ
ก็นี่ไงฉันจะฆ่านี่ไง
ผมว่า วันนี้เนี่ยมันเลิกงามยามดี
ใช่ใช่ใช่
เป็นงานรื่นเริง
ฟังครับ
ทุกคนก็เข้ามาแบบว่าสบายสบายมาเคลิบเคลิ้มมีความสุขเขาก็ร้องเพลงกันไปกันหลายเพลง
ต้องเลยลูก
ปอเช่ยังไม่ได้ร้องสักเพลงเลย
ไม่ร้องสักเพลงเลยมาเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นในสะ
นั่นน่ะสิจริงๆนะเพราะฉะนั้นนี่ นี่
อย่านะอย่าทำอะไรสามีเนี่ย
โอ้ยนี่จะเพราะเลยหัวแกใช่ไหมเนี่ย
อย่า
ถ้าเกิดแกทำอะไร ถ้าแกทำอะไรแพมมี่นะ ฉันก็จะฆ่าปอเช่เหมือนกัน
ไม่อะ
อะไรปันว่า
ไม่ทำแบบนี้
ไม่
คือปานวานขอนะคะอย่าทำอะไรปอเช่
หุบปากไอ้นางปันว่านี่หมายความว่ายังไงเนี่ยฮะ
ก็หมายความว่าปอเช่คือผัวฉันยังไงล่ะ
คุณเอามาทำไม
ปอเช่อยาก
เอาอย่างงี้ยื่นหมูยื่นแมวเว้ยแกเอาผัวฉันคืนมา
อย่าไม่
แกก็เอาอีนางแพมมี่กลับไป
ไม่
ได้ ตกลง
ได้ไหม ลุกขึ้น อยากจะปล่อยไปเลย เห็นหน้าตาแล้วกูอยากจะเป็นผู้ชาย
ใช่แพมมี่ไปเลย
เสียดายของจริงๆ
อย่าปล่อยกูไปไหน
คุณลุงชอบ
พร้อมนะ
ไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
เฮ้ย
เอาอีกแล้ว ไม่หยุดด้วย
เดี๋ยวจ้า
เฮ้ยอะไรกัน
กูเลยมึง
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
นี่มึงสองคนรับงานลิเกอีกแล้วใช่ไหม
มั่วผมไม่ได้รับเชื่อผมสิ
ผม
ไม่รับ
ทำไมอ่ะ
ผมจะรับได้ยังไงงานลิเกรับไม่ได้
เทพบุตรสุดที่รัก
ผมทำงานครับ
เมื่อกี้เห็นกระสับกระส่ายตอนทุ่มกว่า
ผมเป็นคนทำงาน ผมไม่ได้รับครับ
ไม่รับนะ
ไม่รับครับ
แล้วใครออกฉากแรก
ไอพี่นายออก
นั่นไง
ไปก่อนละผมพาไปก่อน
ไปเลย เร็วเร็วจริงๆโธ่ จบเรื่องจบราวสักที
ไม่เป็นไรนะแพมมี่
ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าปล่อยแพมมี่ได้แล้วค่ะแพมมี่อึดอัด
ยังไงผมก็ไม่ปล่อย
ทำไมอะคะ
จะไม่ปล่อยจนกว่าแพมมี่จะรับรักผม
รักเลยรักเลยรักเลย
งั้นก็ โอเคค่ะ
เอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ในเมื่อ happy แบบเนี้ยมันต้องเติม
เฮ้ย มันต้องอะไร
อ๋อมันต้องฉลอง
ลื่นเริง
ไปอยู่ไหนไป
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยรับรับรับ
แน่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 
ไปเติมไปเติม